สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถสวยๆเข้ามาใหม่ อยากจะนำเสนอนะครับสำหรับรถรุ่นตัวหายากเลยนะฮะแล้วก็ตัวขายดีมากๆสำหรับ SUV เจ็ด ที่นั่งของค่าย Toyota ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนั่นคือเจ้า Toyota Innova Crysta นะครับ สองจุดแปด จี เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้เข้ามาใหม่นี่ครับตรงหน้าผมนี่เลย สีดำรอๆนะครับวันนี้มาเอาใจ SUV เจ็ด ที่นั่งสไตล์แวนนะฮะเครื่องดีเซล สองจุดแปด ตัว G นะครับ Innova Crysta สองจุดแปด จี โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสีดำคันนี้ราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ หรือว่าอยากตามหารุ่นนี้อยู่นะฮะวันนี้เข้ามาแล้วนะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะฮะช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ สี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับของวันที่ สิบเอ็ด เรามารีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับรุ่นนี้เคยเข้ามาแล้วนะฮะติดจองไวมากๆ แล้ววันนี้ก็เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับมีแค่คันเดียวเท่านั้นตอนนี้นะครับเป็นรุ่น สองจุดแปด ตัว G ตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกเดียวกับตัว Fortuner เลยนะครับรายละเอียดสวยงามราคาเบาๆ ห้า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นตัว SUV สำหรับครอบครัวนะครับ Toyota Innova Crysta นะครับ สองจุดแปด จี นี่ครับด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมชุดโคมเลน multi-reflector ไฟสปอตไลท์มาครบเลย แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับคู่กับไฟสปอตไลท์นะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับสวยงามมาพร้อมสีดำนะครับกระจังหน้าดำตัดขอบไปด้วยโครเมียมโลโก้โครเมียมนะครับสวยงามเดิมๆนะครับรายละเอียดรถยังไม่ได้สปาเลยนะฮะยังไม่ได้ล้างรีบมารีวิวด่วนๆนะครับเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้รับชมกันก่อนนะครับวันนี้มี สองจุดแปด จี เข้ามาใหม่นะครับ Innova Crysta สองจุดแปด จี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนี่เลยฮะเกียร์อัตโนมัตินะครับภายในนั่งสบายหรูหรานะครับราคาเบาๆเองนะครับเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตรงนี้ภายในนะฮะอัปเดตตัวจอให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นจอตัวใหม่รองรับอ่า Apple CarPlay นะครับผม Android นะครับต่างๆครบเลยนะครับนี่ครับรายละเอียดตัวล้อนะฮะล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะครับกระจกมองข้างก็พับปรับระบบไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้นะครับสเกิร์ตรอบคันหน้าหลังด้านข้างซ้ายและขวานะครับนี่ครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับผมเป็นรีโมทบิดสตาร์ทนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยคันนี้สวยงามนะครับนี่ครับนานๆจะเข้ามาทีสำหรับรุ่นนี้นะฮะยังไม่ได้ล้างเลยจะเห็นว่ามีขี้ฝุ่นมีคราบอยู่นะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็เลยมารีวิวสภาพสดๆให้ดูโครงสร้างเดิมๆนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าตีลังกากับเครื่องกับสีจมน้ำมาอย่างใดนะครับไม่มีนะครับรถสวยๆเดิมๆเลยคันนี้นี่แหละฮะ รายละเอียดรอบคันเดิมๆนะฮะด้านท้ายนี่ครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับเป็นตัว innova crysta นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ เลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลนะฮะไมล์เดิมไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกล้องมองหลังครบ นะฮะมาพร้อมกล้องมองหลังครบนะฮะคันนี้สวยงามเดิมๆเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับเป็นตัวรับสัญญาณแบบ shark fin ครีบฉลามนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามครบเลยนะฮะ นี่ครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยสำหรับรุ่นนี้นะฮะขายดีนะครับมาไวติดจองไวนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับนี่คือรายละเอียดรอบคันคันนี้นะฮะสภาพเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีเบียดมาแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆล้อเดิมๆนี่ฮะล้อแม็กอัลลอยเดิมนะครับล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานเลยคันนี้ นี่ครับสวยงามนะครับ ขนาดล้อแม็กนะฮะสิบหกนิ้วนะฮะน็อตห้ารู นะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะครับ สีดำนะฮะ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้นะครับสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้ นะครับสำหรับตัว innova crysta สองจุดแปด จี ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ครับสวยงามน่าใช้งาน ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ถ้าสนใจนะฮะอย่างไรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ตามที่ผมแจ้งไปลิงก์ไลน์ด้านล่างนะฮะสามารถกดเข้าไปคลิกลิงก์ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็สอบถามรายละเอียดของรถคันนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ รายละเอียดภายนอกนะฮะสวยงามเดิมๆเลยนะครับรถไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีกับเครื่องกับสีไม่มีผิดกฎหมายนะครับรถมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูรายละเอียดด้านในกันหน่อยนะฮะก่อนสปาก่อนเก็บงานนะฮะวันนี้เรามารีวิวด่วน รถเข้าใหม่นะฮะอัปเดตรถเข้าใหม่ นี่ครับรีวิวด่วนอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ Toyota innova crysta สองจุดแปด จี นะครับเป็นรุ่น สองจุดแปด จี นะครับภายในกว้างขวาง โอ อาร์ หรูหรานั่งสบาย นี่ครับภายในกว้างขวาง ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าลวดลายดีไซน์จะเป็นลวดลายแบบนี้สวยงาม นี่ครับ ลวดลายดีไซน์สวยงามนะฮะตัวเบาะนะฮะเบาะผ้านะครับ นี่ครับเป็น SUV นะฮะ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับเจ็ดที่นั่งสามตอนเจ็ดที่นั่ง นะฮะเหมาะกับสำหรับครอบครัวนะฮะดีไซน์ตัวเบาะดูหรูหรานะครับ ดูหรูหราคันนี้มีฟังก์ชันด้านบนนะฮะระบบแอร์เพดานเป็นแอร์ออโต้ด้วยแล้วก็มีไฟ ambient light ด้านบนหลังคาด้วยนะฮะหน้าจอนะฮะเป็นจอ Toyota รองรับระบบ T-Connect นะฮะ Apple CarPlay นะฮะ Android นะครับผมต่างๆ ครบเลยนี่ฮะ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับ มีโหมดการขับขี่เหมือนตัว Fortuner เลยนะฮะ Eco Mode Power Mode แล้วก็ตัวการลื่นไถล วี เอส ซี นะครับ พวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะให้ครบเลยนะฮะนี่ครับพวงมาลัย multifunction ครบเลย ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกะหน้านะครับ ตอนบนก็จะเป็นตัว cool box นี่ฮะมีช่องแอร์ไหลผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเจ้าของเดิมเขาใส่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคู่มือต่างๆไว้นะครับ ยังไม่ได้เอาออกเลยนะรถเพิ่งเข้ามาด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะทั่วไปนะฮะ นี่ครับมีซองหนังนะครับ ไว้ใส่พวกสมุดคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัว booklet ต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับสวยงาม นี่นะฮะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ผมน่าใช้งานคันนี้ สองจุดแปด จี นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ด้านหลังนะฮะก็จะมีตัวที่วางแก้วน้ำต่างๆนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับ ที่วางแก้วน้ำ นี่ครับเดี๋ยวนะผมเปิดก่อนเปิดยังไงเอ่ย นะครับนี่ครับ แบบนี้ตัวล็อกแบบนี้นะฮะมีให้ มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ให้นะฮะนี่ครับ ด้านหลังมีถาดวางแก้วน้ำแบบนี้นะฮะ นี่ครับอ๋อเปิดอย่างนี้นะฮะนี่ครับไม่ค่อยได้รีวิวรถรุ่นนี้เท่าไหร่นะฮะ รีวิวไม่ทันนะครับนานๆเข้ามาทีนะฮะมาไวไปไวมากเป็นรุ่นที่ขายดีและราคาเนี่ยย่อมเยาวด้วย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เองนะครับได้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวบล็อกเดียวกับ Toyota Fortuner เลยนะฮะ สองจุดแปด จี และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลภายในเนี่ยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายเหมาะกับ ครอบครัวนะครับเหมาะกับครอบครัวและราคาเบาๆ หกห้าเก้า นะครับคันนี้ หกห้าเก้า น่าใช้งานมากๆขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะคันนี้นี่ครับสวยงามนะฮะตรงเบาะแถวที่สองนะครับก็จะมีที่พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วเป็น soft touch ก็เหมือน Fortuner นะฮะผม นี่ครับแล้วไฟด้านบนนะครับนี่ครับเป็นไฟ Ambient Light นะฮะบนเพดานเพิ่มความหรูหรา นี่ครับที่ติดมาเดิมๆกับตัวรถเลยนะฮะสามารถปรับระดับไฟได้ตรงนี้นะครับ ปรับแสงได้นะฮะตรงนี้นะฮะปรับแสงได้นะครับ ปรับความเข้มของแสงระบบแอร์นะฮะเป็นแอร์ออโต้นะครับสามารถปรับระดับเป็นออโต้ได้นะฮะ นี่ครับสวยงามออโต้สองตอนตอนหน้าแล้วก็เพดานแถวที่สองปรับออโต้ได้นะครับ นี่แหละฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Innova ตัว Crysta สองจุดแปด ตัว G ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด รายละเอียดรถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้สปาให้นะครับเดิมๆเรามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับวันนี้มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันสำหรับตัว สองจุดแปด จี นี่ครับ สองจุดแปด จี นะฮะเป็นตัว Innova Crysta Diesel นะฮะ สองจุดแปด จี รถสวยๆเดิมๆนะครับก่อนเก็บงานก่อนสปานะครับ นี่ครับสามแถวเจ็ดที่นั่ง นะครับสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ ระบบแอร์นะเป็นแอร์ราวนะครับแอร์ราวระบบแอร์สองตอนตอนหน้าตอนกลางนะเหมือน Toyota Fortuner เลยนะฮะหัวน็อตเดิมๆนี่ครับเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจนะฮะรถยังไม่ได้ล้างก็แจ้งตามตรงว่ายังไม่ได้ล้างนะครับผมนี่ฮะสวยงามเดิมๆดูโครงสร้างเดิมๆก่อนวันนี้ผมมาเน้นความเดิมนะโครงสร้างเดิมๆและก็มาแจ้งรายละเอียดของตัวรถที่เข้ามาใหม่นะฮะส่วนการใช้งานหรือว่าความสวยงามของตัวรถเราเก็บงานให้ปรับสภาพให้อย่างแน่นอนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยรถติดจองไวมากนะครับต้องอัปเดตกันไวเลยเพราะว่าบางคันติดจองตั้งแต่ลงเทรลเลอร์มานะติดจองตั้งแต่ยังไม่ได้ล้างเลยนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกนะครับ Toyota Innova สองจุดแปด จี ตัว Crysta Diesel ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่าคุ้มราคานะครับน่าใช้งาน สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมน่าใช้งานเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับตัวบล็อกเดียวกับ Fortuner เลยนะครับกำลังเครื่องในแรงมากๆเลยนะฮะคันนี้เหยียบติดเบาะนะครับหลังติดเบาะแน่นอนนะครับตัวเบาะคนขับนะจะมีการปรับสภาพให้ใหม่ นะครับเพราะมีตัวขาดตรงนี้นะฮะรอยยับรอยย่นตัวขาดตรงนี้แล้วปรับสภาพให้ใหม่นะครับ รายละเอียดตัวรถนะฮะโครงสร้างเดิมๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้นี่ครับ สวยงามนะฮะสวยงาม นี่ครับ คอนโซลสวยนะฮะคันนี้ นี่ครับเดี๋ยวลองสตาร์ทรถนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันหน่อยนะครับ นี่เลยนะฮะ คันนี้สวยงามเดิมๆนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ นะฮะใช้งานไปกี่กิโลเมตรแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน โลนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะใช้ยาวๆเกียร์ทนนะครับเข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะเช็คระยะตลอดไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของตัวเลขไมล์นะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่เกียร์ทนเครื่องทนนะฮะเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมนี่ฮะ นี่เลย Toyota Innova Crysta สองจุดแปด จี ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหกห้าเก้า ใครสนใจต้องรีบนะครับผมรถสวยมาไวไปไวนะครับดูนะฮะความหรูหราฟังก์ชันต่างๆให้มาครบเลยนี่ฮะแผงประตูนะฮะดูหรูหรามีสไตล์มากๆเลยนะฮะ คาดไปด้วยสีดำเป็น no black แล้วก็มีสีเงินนะครับสีเงิน silver gold นะฮะออกสีเงินทองทองหน่อยสวยงามนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นโครเมียมนะครับกระจกออโต้หนึ่งบานคือฝั่งคนขับนะฮะเบาะแถวที่สองสภาพเดิมๆนะฮะไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับลวดลายเบาะดีไซน์สวยงามนะครับ นี่ครับลวดลายเบาะดีไซน์สวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัว เอ ซี นะฮะ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้ด้วยนะฮะ พื้นพรมนะครับ เป็น Toyota เดิมแท้นะฮะ ออกมือเดียวนะฮะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงมือเดียวนะครับ คันนี้สวยงามเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะฮะ ตัวจอนะครับผมนี่ครับ เป็นจอที่รองรับตัว Apple CarPlay เรียบร้อยแล้ว เป็นทัชสกรีน นี่นะครับ
แล้วใครบอกว่าอยู่บ้านต้องเที่ยวทิพย์อยู่
สวยงาม นี่ครับ สามารถปรับที่พวงมาลัยได้นะฮะ เป็น multifunction นะครับผม นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ รับคำสั่งเสียง รับโทรศัพท์บลูทูธได้นะฮะ ปรับ เอ็ม ไอ ดี นะฮะ แสดงผลตัวหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ได้นะครับผม นี่ครับ ระบบ Air Auto นะครับ หน้าจอ แอล อี ดี นะครับผม คันนี้ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม แล้วก็รองรับตัว Apple CarPlay ต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม มี Eco Mode Power Mode นะฮะ วี เอส ซี กันลื่นไถลนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ มีที่วางแก้วให้นะครับ สวยงามนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้นะครับผมสำหรับตัว Innova สองจุดแปด จี นะครับ เป็นตัวดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ น่าสนใจมากๆสำหรับตัวราคานะครับ นี่ครับ ตัวไฟนะฮะ ไฟรูมนะฮะ ห้องผู้โดยสารนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้สามารถปรับตัวไฟ Ambient Light ได้นะฮะ ตรงนี้ ปรับบริเวณด้านหน้าก็ได้ ด้านหลังก็ได้ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ สามารถหรี่ได้ตัวไฟนะฮะ แล้วก็สามารถเพิ่มได้นะครับ นี่ครับ สามารถหรี่สามารถเพิ่มได้นะฮะ ตัวแสงไฟ Ambient Light บริเวณตรงนี้นะฮะ ตามซอกตรงนี้ นี่ครับ สวยงามนะฮะ เพิ่มความหรูหรานะฮะ ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟส่องสว่างในเก๋งนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับคันนี้นะ สนใจรีบได้เลยนะฮะ สนใจรีบเลยนะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ Toyota Innova นะฮะ สองจุดแปด จี นะครับ เป็นตัว Innova Crysta Diesel ระบบ Air Auto สอง ตอนนะฮะ Air เพดานนะครับ ก็ปรับออโต้ได้ด้วย แล้วก็ตอนหน้าก็ปรับออโต้เช่นกันนะครับ สวยงามนะครับคันนี้ รถสภาพดีนะครับผม โครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะ ก่อนล้างนะ ก่อนสปา ก่อนเก็บงาน วันนี้มาอัปเดตให้ดูกันก่อนเลยนะครับ ด่วนๆ นี่ฮะ มีตัวถาดด้วยด้านหลังนะฮะ มีสมาชิกในครอบครัว มีลูกนะครับผมก็สามารถให้ลูกนั่งด้านหลังนะครับ มีตัวคาร์ซีทด้วยนะฮะ นี่ครับ มีตัวคาร์ซีทด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ มีที่วางแก้ว ที่วางอาหารนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้ก็กดปลดล็อกตรงนี้ กดเข้าไปพับเหมือนเดิม นี่ครับ นี่ครับสองฝั่งเลยนะฮะไม่ได้ใช้ก็กดล็อกเข้าไปแล้วก็พับเหมือนเดิม นี่ครับมีถาดวางแก้ววางอาหารด้านหลังด้วยนะฮะก็อำนวยความสะดวกสบายเหมาะสำหรับครอบครัวนะน่าใช้ดูคอนโซลต่างๆหรูหราพรีเมียม นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่น่าใช้สำหรับตัวคริสต้านะถ้าเปรียบรุ่นกับ Innova ผมว่าตัวดีเซลเนี่ยน่าใช้ นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย นะฮะเรื่องของการ maintenance ดูแลรักษาต่างๆนะครับ เครื่องเกียร์นะฮะใช้ยาวๆทนๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะก็ราคาน้ำมันก็จะแตกต่างกับตัวเบนซินนะครับ ราคาดีเซลก็ถูกกว่านะครับผม นี่ค่ะเรื่องของการ maintenance ดูแลรักษาไม่จุกจิกไม่ยุ่งยาก นะครับ นี่ครับเบาะก็สามารถพับได้นะหกสิบ สี่สิบนะเบาะแถวที่สองและแถวที่สามก็สามารถพับได้หกสิบ สี่สิบเลย นี่นะฮะสวยงาม ตามแบบฉบับรถ SUV เจ็ดที่นั่ง นะครับนี่ฮะตัวเบาะพับได้นะครับ นี่ครับ เบาะพับได้นะครับหกสิบ สี่สิบ นะครับ รายละเอียดรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆวันนี้เรามาอัปเดตรถน่าใช้นะฮะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่ามาไวติดจองไวมากนะครับสำหรับตัว Innova Crysta สองจุดแปด จี Diesel ปี สองพันสิบเจ็ด นะราคาค่าตัวของเขาก็อยู่ที่เลขหกเองนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะรถเดิมๆก่อนปรับสภาพเราจะมีการเก็บงานปรับสภาพทั้งตัวภายในภายนอกให้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบต่างๆให้พร้อมส่งมอบนะคันนี้รถสวยสภาพเดิมๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลค่อนข้างหายากสำหรับตัวนี้มีลูกค้าถามกันมาเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าใครสนใจผมแนะนำต้องจองไว้นะครับโอนจองรับรถเพียง ห้าพัน บาทนะครับและสามารถมาดูรถจริงได้เลยมาทดลองขับมาดูรถจริงนะฮะไม่ถูกใจเรายินดีคืนมัดจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเราจะให้สิทธิ์ลูกค้าที่โอนจองก่อนนะฮะได้จัดไฟแนนซ์นะฮะได้ดำเนินการจัดไฟแนนซ์ก่อนนะครับผม นี่แหละฮะ ความสวยงามของเจ้า Toyota Innova Crysta สองจุดแปด จี Diesel ปี สองพันสิบเจ็ด นะบอดี้ใหญ่ภายในนั่งสบาย เป็นรถสไตล์ Luxury นะเป็นตัวรถสไตล์ Luxury Car นะครับเป็นตัว SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับที่น่าสนใจนี่ครับได้สีดำด้วยนะครับคันนี้ปรับสภาพให้ใหม่นะฮะรับรองคันนี้สวยไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะครับ รายละเอียดตัวรถก็ใช้งานเดิมๆเลขไมล์เดิมๆไม่มีไปปรับไปกอไปแต่งมันนะฮะ มาเท่าไหร่ก็แจ้งตามตรงเลยนะเลขไมล์มาแสนเจ็ดก็แจ้งแสนเจ็ดนะครับไม่มีมากลับมากอนะครับผมนี่ค่ะ เราไปดูรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์กันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์กันนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะตัวบล็อกเครื่องตัวเดียวกับ Toyota Fortuner เลยนะฮะ สองจุดแปด นะฮะดีเซลนะครับขับเคลื่อนสองล้อเกียร์อัตโนมัตินี่ครับตัวเครื่องสะอาดใส เดิมๆนะฮะคานหน้าก็แน่นอนนะฮะคานหน้าเดิมๆเราคัดเกรดรถทุกคันนะฮะคานหน้าเดิมๆรายละเอียดตัวคานเดิมๆนะฮะรอยกัดสีขอบยางต่างๆอยู่ครบหมดหัวน็อตเดิมหม้อน้ำคานหน้าเดิมแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะสะอาดใส mark โรงงานอยู่ครบหมดนะครับรวมไปถึงหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะฮะดูนะฮะซ้ายขวาเดิมๆนะครับนี่ฮะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจนะฮะน็อตเดิมสวยเลย นะครับโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับนี่ครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมด นะครับคันนี้สวยงามเดิมๆนะฮะ นี่ครับสวยงามเดิมๆเลยคันนี้นะฮะหัวน็อตยึดฝากระโปรงซ้ายขวาเดิมๆนี่ฮะแล้วก็ตัวเพจนะฮะรายละเอียดด้านในตัวเพจ นี่ฮะเพจเดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับ เพจเดิมๆเลยนะครับนี่ครับตัวเพจเดิมๆนะฮะ นี่ครับสวยงามนะฮะตัวเพจสวยงามเดิมๆเลย นะครับคันนี้โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรายละเอียดตัวเพจชัดเจน นะครับ บอกตัวสีบอกตัว color ต่างๆครบเลยนะครับ นี่ฮะ สวยงาม ใครสนใจนะฮะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะคะขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาได้เลยขอข้อมูลเพิ่มเติมขอรูปภายในภายนอกวันนี้อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะผมมาอัปเดตด่วนๆให้ก่อนสำหรับ Toyota Innova Crysta สองจุดแปด จี ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะคะย้ำฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ Toyota Innova Crysta สองจุดแปด จี ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้ใครสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับตามรายละเอียดด้านล่างที่ทิ้งไว้ให้นะครับรถเดิมๆนะครับผมโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนวารันตีรถการขายหลังการขายทุกคันนะครับวันนี้ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ